หญิงชราวัยเจ็ดสิบปีเดินเข้าป่าลึกเพื่อช่วยช้างบาดเจ็บ แต่สิ่งที่เธอค้นพบกลับเปลี่ยนชะตาทั้งชีวิตและอาจเปลี่ยนโลกทั้งใบ เธอสัมผัสพลังลึกลับ ได้ยินเสียงจากเงามืด และเปิดประตูที่ไม่ควรมีใครเปิด เรื่องนี้ไม่ใช่แค่นิทาน แต่มันอาจเกิดขึ้นจริงในมุมที่ไม่มีใครมองเห็น หญิงชราอายุเจ็ดสิบปีช่วยชีวิตช้างป่าบาดเจ็บอย่างไม่คาดคิดและบทสรุปที่เหลือเชื่อ แสงแดดอ่อนยามเช้าส่องลอดผ่านม่านหมอกหนาในป่าลึก กลิ่นดินเปียกและเสียงนกประสานกันเป็นจังหวะของความเงียบสงบ ย่าแสงหญิงชราวัยเจ็ดสิบปีเขาด้วยไม้เท้าเก่าๆที่มักพาเธอเข้าป่าทุกเช้า เธอเดินช้าๆละมุนละม่อมดวงตาพร่ามัวแต่ยังคงจับจ้องเส้นทาง จู่ๆเสียงร้องต่ำลึกดังก้องขึ้นจากเบื้องหน้า มันไม่ใช่เสียงที่เธอเคยได้ยิน ย่าแสงหยุดชะงักใจเต้นแรง เสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอค่อยๆเดินตามเสียงไป เท้าเหยียบลงบนใบไม้เปียกน้ำซึมขึ้นมาจากรองเท้าเก่า เมื่อเดินพ้นพุ่มไม้หนา เธอก็เห็นมัน ช้างป่าตัวใหญ่นอนตะแคงหอบหายใจหนัก เลือดไหลจากขาหน้าขวาเป็นสาย รอบตัวมันมีลูกศรไม้เสียบอยู่สองดอก ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและอ้อนวอน ย่าแสงยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนร่างถูกตรึงไว้กับพื้น กลิ่นเลือดผสมกับกลิ่นสาบสัตว์ทำให้เธอเวียนหัว แต่เธอกลับก้าวเท้าไปข้างหน้าอย่างช้าๆ หัวใจของเธอสั่นระรัวเหมือนกลอง เธอคุกเข่าลงใกล้ๆไม่กลัว แม้ว่าเธอจะไม่มีอะไรป้องกันตัวเลย เธอใช้ผ้าพันแผลที่พกติดตัวเสมอผูกแผลเบื้องต้น ช้างส่งเสียงเบาๆคล้ายขอบคุณ สายตาทั้งคู่ประสานกันเพียงชั่ววินาที มันคือวินาทีที่ทุกอย่างเงียบสงัด ย่าแสงลูบหัวมันเบาๆ เนื้อหยาบและอุ่นใต้ฝ่ามือที่สั่นเทา แต่แล้วเสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากด้านหลัง เธอหันไปทันทีดวงตาเบิกกว้าง ฝูงช้างอีกสามตัวยืนมองอยู่เงียบๆ หนึ่งในนั้นมีงายาวและดวงตาโกรธเกรี้ยว เธอก้าวถอยหลังหายใจขาดเป็นช่วงๆ หัวใจแทบหยุดเต้น ฝูงช้างเดินเข้ามาใกล้ เสียงหายใจของพวกมันดังชัดในความเงียบ เธอหลับตาลงคิดว่านี่อาจเป็นลมหายใจสุดท้ายของเธอ แต่แล้วไม่มีเสียงคำราม ไม่มีเสียงพุ่งเข้าชน เธอลืมตาขึ้นช้าๆ ช้างตัวโตนั้นยืนอยู่ห่างเพียงไม่กี่ก้าว มันไม่ได้ขยับ มันเพียงมองเธอ ในตามันเปลี่ยนจากโกรธเป็นสงสัย จากสงสัยเป็นสงบ ย่าแสงยืนนิ่งน้ำตาคลอเบ้า มือยังแตะขาช้างที่บาดเจ็บไว้แน่น ช้างตัวอื่นเริ่มเดินเข้ามาใกล้ มันดมร่างของเพื่อนที่นอนบาดเจ็บ แล้วค่อยๆใช้งวงพยุงตัวมันขึ้น เธอไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ฝูงช้างเหมือนจะเข้าใจ เหมือนพวกมันรู้ว่าเธอกำลังช่วย หนึ่งในช้างยื่นงวงมาแตะที่ไหล่เธอ สัมผัสนั้นเบาและอบอุ่นจนน่าขนลุก ย่าแสงยืนนิ่งราวกับถูกเวทมนต์ หัวใจของเธอเต้นช้าแต่มั่นคง ช้างบาดเจ็บลุกขึ้นยืนอย่างเชื่องช้า มันหันกลับมามองเธออีกครั้ง แล้วมันก็ทำสิ่งที่เธอไม่อาจลืม มันโน้มหัวลงต่ำ คุกเข่าหน้าลงตรงหน้าเธอ ราวกับขอบคุณ ย่าแสงยกมือทาบอกน้ำตาไหลลงแก้ม เธอรู้ว่านี่คือสิ่งที่ไม่มีใครจะได้พบง่ายๆ ฝูงช้างหันหลังกลับเดินลึกเข้าไปในป่า ใบไม้สั่นไหวตามแรงก้าวเท้าหนัก ทิ้งให้ย่าแสงยืนอยู่กลางป่า หัวใจเต็มไปด้วยความอัศจรรย์และงุนงง แต่ก่อนที่เธอจะหันหลังกลับบ้าน เธอเห็นบางสิ่งตรงพื้น ลูกศรเล่มหนึ่งตกอยู่ใกล้กับไม้ แต่มันไม่เหมือนลูกศรธรรมดา ด้ามของมันสลักสัญลักษณ์แปลกตา ลวดลายที่เธอไม่เคยเห็นในชีวิต ย่าแสงหยิบมันขึ้นมา นิ้วเธอสั่นทันทีที่สัมผัส ไม้เย็นเฉียบ เหมือนมันไม่ควรอยู่ตรงนี้เลย เสียงลมพัดวูบหนึ่ง เธอรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากที่ไหนสักแห่ง เธอรีบเก็บลูกศรใส่กระเป๋า แล้วเดินออกจากป่าด้วยฝีเท้าที่เร็วขึ้น แม้เธอจะช่วยชีวิตช้างไว้ แต่ความรู้สึกบางอย่างยังเกาะอยู่ในใจเธอ บางอย่างที่ยังไม่จบ บางอย่างที่เริ่มต้นจากลูกศรเล่มนั้น คืนนั้นฝนตกหนัก สายฟ้าแลบวาบกลางท้องฟ้า เสียงฟ้าร้องกึกก้องเหมือนคำเตือนจากบางสิ่ง ย่าแสงนั่งอยู่ในกระท่อมไม้หลังเล็ก มือเธอกำลูกศรแน่นบนตัก เธอมองมันอยู่นานรู้สึกว่ามันขยับ เหมือนมันหายใจ เธอวางมันลงบนโต๊ะไม้ แล้วลุกไปปิดหน้าต่างที่สั่นไหว เสียงลมหอนลอดเข้ามาในห้อง เธอกลับมานั่งลงแต่มันหายไป ลูกศรไม่อยู่บนโต๊ะแล้ว ใจเธอหายวาบ เธอกวาดตามองไปรอบห้อง แล้วก็เห็นมัน ลูกศรปักอยู่ตรงกลางพื้นไม้ ไม่มีใครอยู่ในห้องนี้ ย่าแสงเดินเข้าไปใกล้ จู่ๆไฟในห้องดับลง ทุกอย่างมืดสนิท เสียงฝีเท้าเบาๆดังอยู่ด้านหลัง เธอหันขวับกลับไป ไม่มีใคร แต่มีกลิ่นบางอย่างโชยมา กลิ่นเนื้อไม่ปนกับกลิ่นดินแฉะ เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นในความมืด เป็นภาษาที่เธอไม่เข้าใจ ลูกศรบนพื้นเริ่มเรืองแสง แสงสีแดงสลัวชวนให้หวาดหวั่น เธอถอยหลังมือไขว้คว้าหาไม้เท้า แต่เจอมือล่องหนที่แตะหลังเธอเบาๆ เธอกรีดร้อง เสียงนั้นหล่นหายไปในความเงียบ จากนั้นภาพทุกอย่างก็หมุนวน พื้นหายไปใต้เท้า เธอตื่นขึ้นมาในป่าทึบอีกครั้ง ท้องฟ้าสีเลือด เธอยืนอยู่กลางวงกลมของช้าง แต่ตาของพวกมันกลายเป็นสีดำสนิท ช้างบาดเจ็บตัวเดิมยืนอยู่ข้างเธอ แต่ตอนนี้มันสูงกว่าทุกครั้ง และที่กลางหน้าผากมัน ปักลูกศรเล่มเดียวกันนั้น แสงสีแดงแผ่กระจายออกจากปลายลูกศร มันหันมามองเธอช้าๆ ไม่มีความเจ็บปวดในตาอีกแล้ว มีเพียงความรู้และบางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ มันเริ่มเดินเข้ามาหาเธอ พร้อมกับฝูงช้างที่เงียบราวกับผี ดินใต้เท้าสั่นไหว ต้นไม้รอบตัวแห้งเหี่ยวอย่างรวดเร็ว เสียงในหัวเธอกลับมาอีกครั้ง ชัดเจนขึ้นดังขึ้นใกล้ขึ้น พวกมันต้องการบางอย่างจากเธอ สิ่งที่เธอไม่รู้ตัวว่าเธอมีอยู่ในตัวเอง แต่ตอนนี้มันสายไปแล้ว ย่าแสงพยายามถอยหลัง แต่ขาเธอไม่ขยับ ราวกับรากไม้ใต้ดินโอบรัดข้อเท้าแน่นหนา ลมหายใจเธอถี่กระชั้น เสียงในหัวชัดเจนขึ้นจนกลายเป็นประโยค เจ้าคือผู้เชื่อมต่อผู้เปิดประตู ดวงตาช้างทุกตัวเปล่งแสงแดง ลำตัวพวกมันเริ่มเปลี่ยนรูปร่าง ผิวหนังแตกออกเผยให้เห็นบางสิ่งข้างใน มันไม่ใช่สัตว์อีกต่อไป เหมือนพวกมันเป็นร่างห่อหุ้มสิ่งบางอย่าง บางอย่างที่รอการปลดปล่อย ลูกศรเล่มนั้นลอยขึ้นกลางอากาศ หมุนช้าๆส่งเสียงหึ่งเบาๆ ย่าแสงยื่นมือออกไปทั้งที่ไม่รู้ว่าทำไม บางสิ่งในตัวเธอสั่งให้ทำ ทันทีที่นิ้วแตะปลายลูกศร แสงสว่างก็ปะทุขึ้น เสียงคำรามกึกก้องทั่วป่า ต้นไม้โค่นลงเป็นแถบพื้นดินแยกออก เธอมองเห็นช่องว่างสีดำสนิทใต้ฝ่าเท้า เหมือนประตูมิติที่ไร้ก้นบึ้ง ช้างตัวเดิมเดินเข้ามาใกล้ มันยื่นงวงมาสัมผัสหน้าผากเธอ ในเสี้ยววินาทีนั้น เธอเห็นภาพทุกอย่าง เธอเห็นอาณาจักรที่จมใต้โลก เห็นเผ่าพันธุ์โบราณที่สื่อสารผ่านสัตว์ใหญ่ เห็นตนเองยืนอยู่กลางวงพิธี ในยุคที่มนุษย์ยังเดินด้วยเท้าเปล่าและคำสาปยังคงมีจริง เธอกรีดร้อง แต่มันไม่มีเสียง เพราะเสียงนั้นไม่ได้มาจากปาก แต่มาจากจิต ลูกศรหยุดหมุนกลางอากาศ แล้วปักลงที่พื้นเบื้องหน้าเธอ ทุกอย่างหยุดนิ่ง แม้กระทั่งลมหายใจของป่า หญ้าแสงทรุดตัวลง ดินใต้ฝ่ามืออุ่นขึ้นอย่างผิดปกติ มีบางอย่างคืบคลานขึ้นมาจากใต้ดิน เธอไม่กล้าหันไปมอง แต่เธอรู้ มันไม่ใช่ช้าง และไม่ใช่มนุษย์ กลิ่นฉุนเหมือนกำมะถันลอยขึ้นจากดิน อากาศรอบตัวหนักแน่นราวกับถูกบีบอัด เสียงกระซิบเริ่มดังก้องอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่เพียงแค่ในหัวเธอ ต้นไม้รอบข้างสั่นสะเทือน ใบไม้ร่วงกราวเหมือนฝนกรดตก หญ้าแสงกลืนน้ำลายแทบไม่ลง มือเธอกำผืนดินแน่นเล็บจิกเข้าไปในเนื้อ เงาดำรูปร่างประหลาดค่อยๆโผล่ขึ้นจากรอยแยก สูงเกินสองเมตรผิวเป็นเกล็ดเงามืดแผ่พุ่งออกมาทุกทิศทาง มันไม่มีหน้า ไม่มีตาไม่มีปาก แต่กลับมองเห็นเธอชัดเจน หัวใจเธอเต้นแรง ไม่ใช่ด้วยความกลัวเท่านั้น แต่เพราะเธอจำมันได้ จากความฝันในวัยเด็ก จากภาพที่เธอเคยวาดโดยไม่รู้ว่าได้แรงบันดาลใจมาจากไหน มันคือตัวตนที่อยู่ในเธอมาตลอด รอเวลารอการปลุก เสียงคำรามแหลมสูงดังกระแทกหู ฝูงช้างที่กลายร่างไปก่อนหน้านั้นคุกเข่าลงพร้อมกัน พวกมันยกงวงขึ้นฟ้า เหมือนกำลังสวดภาวนา เงาดำยื่นแขนยาวเกินมนุษย์มาทางหญ้าแสง นิ้วมันยาวเรียวปลายแหลมเหมือนมีด เธอไม่ถอย เพราะตอนนี้เธอเริ่มเข้าใจ ลูกศรที่เธอเก็บไว้ไม่ใช่อาวุธ แต่มันคือกุญแจ และเธอ คือตัวเปิดทาง เมื่อมือของเงาดำนั้นแตะหน้าผากเธอ สัญลักษณ์บางอย่างปรากฏขึ้นบนผิวหนังเธอ เรืองแสงเป็นลายวนลึกเข้าไปถึงเส้นเลือด ความรู้สึกเย็นจัดวิ่งผ่านสันหลัง แล้วเงาดำก็เริ่มละลาย ไม่ใช่หายไป แต่มันกำลังไหลเข้าสู่เธอ รวมเข้ากับเธอ เหมือนมันเคยอยู่ในนั้นตั้งแต่ต้น เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน ก่อนทุกอย่างกลืนสู่ความมืด คือเสียงกระซิบอันแผ่วเบา เจ้าคือผู้ปกป้องประตูและผู้ทำลายมัน ความมืดกลืนเธอทั้งร่าง แต่เธอยังคงรู้สึกถึงทุกสิ่ง หัวใจยังเต้น เลือดยังคงไหล แต่มันไม่ใช่เลือดแบบเดิมอีกแล้ว เธออยู่ในที่ว่าง ไม่มีพื้นไม่มีฟ้าไม่มีเสียง แต่มีบางอย่างกำลังจ้องเธออยู่จากทุกทิศ ภาพปรากฏขึ้นรอบตัว ภาพเมืองพังพินาศ ภาพผู้คนล้มตายใต้เงาสัตว์ยักย้าย แล้วภาพก็เปลี่ยน เป็นทุ่งหญ้ากว้างมีช้างป่าเดินอย่างสงบ มีเด็กวิ่งเล่นยิ้ม หัวเราะ เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง แต่ตอนนี้ฟังชัดเจนอย่างน่าประหลาด เจ้าเลือกได้ ภาพทั้งสองซ้อนทับกัน ทำลายหรือ รักษา เงาหรือ แสง หญ้าแสงมองมือของตัวเอง มันสั่นแต่มีประกายบางอย่างไหลลวนอยู่ใต้ผิว ลูกศรลอยอยู่ตรงหน้า นิ่งรอคำตอบ เธอยื่นมือออกไป ปลายนิ้วแตะก้านไม้เย็นเฉียบ ทันใดนั้น ทุกอย่างระเบิดออกเป็นแสง ร่างเธอพุ่งตกกลับลงสู่โลก ทะลุผ่านเมฆผ่านยอดไม้ ตกลงกลางป่า ในจุดเดิมที่เรื่องราวเริ่มต้น ฝูงช้างยืนล้อมเธอไว้ แต่พวกมันกลับดูสงบ อ่อนโยน แสงจากลูกศรส่องขึ้นฟ้า ทะลุเมฆที่หมุนวนเหนือป่า ดวงตาเธอเปิดขึ้นอีกครั้ง ไม่เหมือนเดิม เธอรู้ว่าเธอกลับมา แต่ไม่ใช่แค่ย่าแสงคนเดิมอีกต่อไป เพราะบางสิ่ง กลับมาพร้อมกับเธอด้วย ฝูงช้างขยับถอยห่าง ราวกับพวกมันรับรู้ถึงพลังใหม่ที่แผ่ออกมาจากร่างเธอ ดวงตาของเธอส่องแสงสีทองอ่อน แสงที่สะท้อนกับแสงแดดเช้า เหมือนตะวันขึ้นกลางเงา ลมสงบลงทันที ต้นไม้ที่โค่นไปก่อนหน้านี้ค่อยๆผุดกลับขึ้นมายืนตระหง่าน ใบไม้แตกหน่อกลายเป็นสีเขียวสดราวกับฤดูฝนเพิ่งมาเยือน ช้างตัวเดิมที่เคยบาดเจ็บ เข้ามาใกล้ก้มศีรษะลงแตะพื้น รอยแผลของมันหายไปแล้ว ไม่ใช่แค่หาย แต่กลายเป็นลายสัญลักษณ์เดียวกับที่อยู่บนร่างเธอ เธอค่อยๆลุกขึ้นยืน เท้าเหยียบพื้นอย่างมั่นคง ไม่ต้องใช้ไม้เท้าไม่ต้องพึ่งแรงใดนอกจากตนเอง เธอยกมือขึ้น ต้นไม้รอบตัวโน้มกิ่งเข้าหา เหมือนแสดงความเคารพ เสียงกระซิบยังคงอยู่ แต่ตอนนี้ไม่ได้กดดันหรือคุกคาม มันกลับกลายเป็นเสียงแนะนำ เป็นความรู้โบราณที่รินไหลเข้าสู่จิตเธอ เธอรู้วิธีสื่อสารกับสัตว์ รู้ภาษาของป่า รู้กระแสพลังที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดิน และรู้ว่าโลกใบนี้ไม่เหมือนที่เคยเป็น เสียงฝีเท้าดังมาจากไกลออกไป มนุษย์อีกกลุ่มหนึ่ง เจ้าหน้าที่อนุรักษ์ป่าพร้อมอาวุธ ย่าแสงหันไปทางพวกเขา ลมหายใจช้าและมั่นคง ลูกศรลอยขึ้นจากมือเธอ หมุนเบาๆกลางอากาศ ชายคนหนึ่งยกปืนขึ้นเล็ง แต่ปืนหลุดจากมือทันที ถูกแรงลมบางอย่างกระชากออกไป เขาตกใจถอยหลังล้มลงกลางใบไม้แห้ง พวกเขาทั้งหมดหยุดนิ่ง จ้องมองหญิงชราผู้เปล่งแสงอ่อนจากร่าง ไม่มีใครพูดอะไร จนกระทั่งเธอกล่าวคำแรกออกมา เสียงเธอนุ่ม ลึก เต็มไปด้วยพลังและความสงบ ธรรมชาติไม่ได้ต้องการการครอบครอง แต่ต้องการผู้ปกป้อง ช้างทุกตัวส่งเสียงร้องต่ำพร้อมกัน ก้องกังวานราวกับพิธีกรรมโบราณ คนเหล่านั้นค่อยๆลดอาวุธลง บางคนคุกเข่า บางคนร้องไห้โดยไม่เข้าใจว่าทำไม เพราะในหัวใจพวกเขา รู้สึกถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่เกินคำพูด และหญิงชราตรงหน้าพวกเขา คือนักพเนจรระหว่างโลก ผู้ถูกเลือกโดยบางสิ่งที่เก่าแก่กว่ามนุษย์หลายพันปี แต่เรื่องราวของเธอ เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น ย่าแสงหันกลับไปมองป่าลึก ลำแสงจากลูกศรลอยอยู่เหนือหัวเธอ ค่อยๆละลายหายไปในอากาศ ไม่มีเสียงไม่มีคำอธิบาย เหมือนมันทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้ว แต่ในอกเธอกลับรู้สึกหนักแน่น เหมือนพลังนั้นยังอยู่ ซ่อนตัวอยู่ในเลือดและกระดูก เธอก้าวเดินช้าๆเข้าสู่ป่า ฝูงช้างเคลื่อนตามหลัง ไม่ใช่เพราะคำสั่ง แต่เพราะความเชื่อ ต้นไม้สองข้างทางโน้มเข้าหากัน สร้างอุโมงค์แห่งเงาและแสง เหมือนประตูที่มีเพียงเธอเท่านั้นที่เดินผ่านได้ เสียงของโลกเงียบลง เหลือเพียงเสียงลมหายใจของเธอ และเสียงกึกก้องเบาๆจากใต้ดิน เธอหยุดยืนกลางลานโล่ง กลางป่าเขียวชอุ่มที่ไม่มีใครเหยียบย่ำมานานนับศตวรรษ ใต้ผืนดินตรงนั้น มีบางอย่างฝังอยู่ เธอรู้โดยไม่ต้องมอง รู้ว่าที่นี่คือศูนย์กลางของทุกอย่าง คือหัวใจของพลัง คือรอยต่อของโลก เธอย่อตัวลงวางมือลงบนดิน สัมผัสนั้นร้อนวูบหนึ่ง เหมือนสายฟ้าแล่นผ่านมือ ดวงตาเธอหลับลง และในห้วงสำนึกเธอเห็น เห็นภาพของโลกในอนาคต โลกที่ป่าไม่ใช่แค่ภูมิประเทศ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตหนึ่งเดียว โลกที่มนุษย์ไม่เพียงเรียนรู้จะอยู่ร่วมกับธรรมชาติ แต่ต้องขออนุญาตจากมันก่อนจะมีสิทธิ์หายใจ ย่าแสงลืมตาขึ้นช้าๆ แสงในดวงตาเธอลุกวาบขึ้นอีกครั้ง เพราะตอนนี้ เธอไม่ได้เป็นเพียงแค่ผู้ช่วยชีวิตช้าง แต่เป็นผู้ตื่นจากอดีต และกลายเป็นผู้ปกป้องเส้นทางที่ไม่มีใครรู้ว่ามีอยู่จริง ฝูงช้างยืนล้อมรอบเธอเงียบงัน เหมือนรู้ว่ากำลังเกิดบางสิ่งยิ่งใหญ่ ลมเริ่มพัดแรงขึ้น ใบไม้หมุนวนกลางอากาศ เหมือนจักรวาลหายใจร่วมกับเธอ พื้นดินที่เธอสัมผัสเริ่มเปลี่ยนสี กลายเป็นลายเส้นวงกลมซ้อนกัน แผ่ขยายออกไปไกลสุดลูกหลูกตา พลังบางอย่างไหลย้อนกลับเข้าสู่ป่า ดินฟื้นตัว ต้นไม้เก่ากลับเขียวชอุ่ม ลำธารที่แห้งเหือดเริ่มไหลอีกครั้ง สัตว์ป่าที่หายไปนานค่อยๆปรากฏตัวจากเงามืด ตาโตของเสือดำ เสียงกระโดดของลิง ฝูงนกบินวนเหนือศีรษะ ทุกชีวิตตอบรับกับพลังนี้ พลังของสมดุลที่เคยสาบสูญไปนาน ย่าแสงยืนนิ่งอยู่กลางพลังนั้น ลมหายใจของเธอกลายเป็นจังหวะเดียวกับป่า เธอรับรู้ถึงหัวใจของแต่ละต้นไม้ เสียงกระซิบของรากไม้ใต้ผืนดิน ความหวาดกลัวของสัตว์ที่ยังไม่เข้าใจ และเสียงหนึ่งที่เธอจำได้แม่น เสียงของสิ่งที่เคยสัมผัสเธอในความมืด ยังไม่จางหายไป มันยังอยู่ในเงาไกลโพ้น เฝ้ามอง ไม่ใช่ศัตรู แต่อาจไม่ใช่มิตร เธอรู้ว่าการฟื้นฟูไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเริ่มต้นของบทใหม่ บทที่ทั้งเธอและโลกจะต้องเลือกเดิน ฝูงช้างเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เดินเรียงกันเหมือนขบวนแห่งพิธีกรรม พาเธอมุ่งสู่จุดที่ไม่มีใครรู้จักบนแผนที่ เธอหันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย ตรงจุดที่ทุกอย่างเริ่มต้น ที่ที่หญิงชราอายุเจ็ดสิบปี ได้ช่วยชีวิตช้างบาดเจ็บ โดยไม่รู้ว่า เธอกำลังช่วยปลุกบางสิ่ง ที่ไม่เคยหลับไหลมาตั้งแต่ต้น ย่าแสงก้าวตามขบวนช้างเข้าสู่ป่าลึก แต่ละย่างก้าวเบากว่าครั้งก่อน เหมือนร่างกายเธอค่อยๆกลายเป็นส่วนหนึ่งของผืนดิน เสียงสัตว์ป่าดังแว่วอยู่ไม่ไกล แต่ไม่มีตัวใดออกมาขวางทาง พวกมันเพียงเฝ้ามองจากเงา เงียบงันและเคารพ ขบวนเดินลึกขึ้นเรื่อยๆ แสงแดดลอดผ่านเรือนยอดไม้สูง ทอประกายลงบนทางเดินเหมือนเส้นไหมทอง ย่าแสงไม่รู้ว่ากำลังไปที่ใด แต่หัวใจเธอมั่นคง เธอรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งเรียกหาเธอ ไม่ใช่ด้วยเสียง แต่ด้วยแรงดึงดูดที่เก่าแก่เกินกว่าจะอธิบาย จู่ๆขบวนช้างก็หยุดลง ตรงหน้าคือโพรงถ้ำขนาดใหญ่ ปากทางเต็มไปด้วยเถาวัลย์หนาแน่น แต่ตรงกลางกลับเปิดเป็นช่องแคบพอให้คนหนึ่งเดินเข้าไปได้ ย่าแสงรู้ทันที ว่านี่คือที่หมาย ไม่มีใครสั่งไม่มีเสียงบอก แต่เธอก้าวเข้าไปอย่างมั่นใจ อากาศในถ้ำเย็นเฉียบ กลิ่นหินเปียกและมอสเขียวสดชัดเจน แสงภายนอกหายไปในไม่กี่ก้าว แต่ในความมืดเธอกลับมองเห็น ผนังถ้ำเรืองแสงอ่อน เต็มไปด้วยลายเส้นโบราณ รูปช้างรูปมนุษย์รูปสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีชื่อเรียก แต่ละภาพเล่าเรื่องราวเดียวกัน เรื่องราวของผู้เชื่อมโลก ผู้ที่แบกรับทั้งความหวังและคำสาป เมื่อเธอเดินมาถึงใจกลางถ้ำ มีหินก้อนหนึ่งตั้งอยู่กลางห้องกลม บนหินนั้น วางสิ่งหนึ่งที่เธอจำได้ทันที ลูกศร ไม่ใช่เล่มที่เธอเคยถือ แต่เหมือนกันทุกประการ เธอเอื้อมมือไปจับ นิ้วแตะปลายไม้เย็นเฉียบ ทันใดนั้น เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง รอบด้าน พร้อมกัน ประตูได้ถูกเปิดแล้ว สิ่งที่อยู่ภายนอกกำลังเดินเข้ามา ย่าแสงชะงัก หัวใจเต้นแรงจนน่ากลัวว่าจะหลุดออกจากอก เสียงกระซิบไม่ใช่เสียงเดียว แต่นับสิบนับร้อยเสียงซ้อนกัน แผ่วเบาแต่หนักแน่น เธอมองไปรอบถ้ำ ผนังเริ่มเปลี่ยนสี ลวดลายโบราณขยับเคลื่อนไหวช้าๆราวกับมีชีวิต ภาพของป่าไม่ใช่แค่ภาพอีกต่อไป มันเป็นฉากจริง คลื่นพลังงานบางอย่างไหลผ่านรอบตัวเธอ พื้นหินใต้ฝ่าเท้าเริ่มสั่นเบาๆเหมือนมีบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ใต้ผืนโลก เสียงกระซิบยังไม่หยุด กลับดังชัดขึ้น แต่ละเสียงมีภาษาของมันเอง บางคำคล้ายมนุษย์ บางคำฟังเหมือนเสียงลมพัดผ่านต้นไผ่ บางคำเหมือนเสียงร้องของสัตว์ที่ไม่มีใครเคยได้ยิน ย่าแสงยืนนิ่ง ไม่กลัวแต่ไม่เข้าใจทั้งหมด แล้วสายลมเย็นวาบหนึ่งพัดผ่านร่าง เหมือนสิ่งที่ไม่มีรูปร่างเดินทะลุผ่านเธอไป เธอหันกลับไปที่ลูกศร ตอนนี้มันเปล่งแสงจ้า ชัดเจนเหมือนไฟกลางคืน แสงนั้นค่อยๆลอยขึ้น หมุนวนกลางอากาศ ก่อนจะแตกกระจายเป็นเศษแสงเล็กนับพัน แต่ละเศษแสงพุ่งออกไปในทุกทิศ ทะลุกำแพงหิน ทะลุป่า พุ่งออกไปสู่โลกภายนอก ย่าแสงทรุดลงกับพื้น ไม่ใช่เพราะอ่อนแรง แต่เพราะเธอเพิ่งเข้าใจ ลูกศรไม่ใช่อาวุธ ไม่ใช่เพียงกุญแจ แต่มันคือสัญญาณ คือประกาศ มันเพิ่งปลุกบางสิ่งให้ตื่น บางสิ่งที่หลับไหลมาเนิ่นนาน ภายใต้ผืนป่า ภายใต้เมือง ภายใต้จิตใจของผู้คนทุกคนบนโลกนี้ และมันกำลังมองหาเจ้าของใหม่ มือของย่าแสงสั่นเล็กน้อย เธอยกมันขึ้นมอง เส้นเลือดใต้ผิวหนังเปล่งแสงสีทองจางๆ คล้ายเส้นทางของพลังงานที่ไหลไม่หยุด เธอพึมพำเบาๆ แม้ไม่มีใครได้ยิน นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องของข้าอีกแล้ว ภาพในหัวเธอผุดขึ้นทันที เมืองใหญ่ที่แออัด ทุ่งหญ้าแห้งแล้ง ทะเลที่เปลี่ยนเป็นสีดำ เด็กคนหนึ่งยืนร้องไห้กลางซากปรักหักพัง และบนฟ้า มีเงาดำมหึมาลอยผ่านอย่างช้าๆ ย่าแสงหลับตา พยายามควบคุมลมหายใจ พยายามยึดตัวเองไว้กับปัจจุบัน แต่เสียงกระซิบกลับแทรกเข้ามาอีก ชัดเจนยิ่งกว่าเดิม ทางเลือกไม่ได้มีแค่หนึ่ง มีอีกเส้นทางหนึ่งแต่มันแลกด้วยบางสิ่ง เธอลืมตาขึ้น แสงจากผิวเธอเริ่มจางลง พลังที่ล้นทะลักเริ่มกลับเข้าสู่ภายใน เสียงฝีเท้าเงียบๆดังขึ้นจากปากถ้ำ ย่าแสงหันไปช้าๆ เด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เด็กที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อน ผิวคล้ำดวงตากลมโต ไม่มีความกลัวในสายตา แต่กลับเต็มไปด้วยความสงสัย เหมือนเธอเคยมาอยู่ที่นี่แล้ว เหมือนเธอเป็นส่วนหนึ่งของทุกอย่าง เด็กหญิงยื่นมือออกมา ไม่มีคำพูด ไม่มีคำถาม แค่เฝ้ามองและรอย่าแสงมองกลับ แล้วเธอก็รู้ นี่ไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นเธออีกต่อไป พลังนี้ไม่สามารถอยู่กับใครเพียงคนเดียว มันต้องถูกส่งต่อ ด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง เธอเอื้อมมือไป แตะมือเด็กหญิงเบาๆ และทันใดนั้น ถ้ำทั้งถ้ำก็สว่างวาบ แสงพุ่งขึ้นจากพื้น ลอยขึ้นฟ้า แผ่ขยายไปไกลถึงขอบฟ้า ไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นการเริ่มต้นครั้งใหม่ สำหรับโลก สำหรับป่า สำหรับมนุษย์ และสำหรับสิ่งที่ไม่มีชื่อเรียก ผู้เฝ้ามองจากเงา ยังคงรออยู่ เพราะเมื่อใดก็ตามที่สมดุลถูกทำลายอีกครั้ง ประตู จะถูกเปิดอีกครั้งเช่นกัน ย่าแสงยืนนิ่ง มือของเธอยังคงจับมือเด็กหญิงแน่น ทั้งสองคนมองแสงที่ค่อยๆจางลงรอบตัว ถ้ำกลับคืนสู่ความเงียบ แต่ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยสิ่งที่เพิ่งถือกำเนิดใหม่ เธอถอนหายใจยาว ไม่ใช่ด้วยความเหนื่อยล้า แต่ด้วยความสงบ ข้างนอกถ้ำเปิดรับแสงแดดยามเช้า เสียงนกร้องเริ่มกลับมา ฝูงช้างยืนรออยู่เงียบๆ แววตาพวกมันนิ่งลึก เหมือนเข้าใจทุกอย่าง ย่าแสงเดินออกจากถ้ำพร้อมเด็กหญิง ไม่มีคำอธิบาย ไม่มีพิธี แค่สองร่างที่ก้าวออกจากความมืด เข้าสู่แสง เมื่อมาถึงป่ากว้าง เธอหันกลับไปมองเส้นทางเบื้องหลัง ทางเดินที่ไม่มีอยู่ในแผนที่ แต่ชัดเจนในใจ เธอยิ้ม ไม่ใช่รอยยิ้มของผู้ชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของผู้ที่ได้คืนสิ่งที่เคยหล่นหาย เด็กหญิงเงยหน้ามองเธอ แววตาเต็มไปด้วยคำถาม แต่ย่าแสงเพียงพยักหน้าเบาๆ เจ้าจะรู้เองเมื่อถึงเวลา จากนั้นทั้งสองเดินหายเข้าไปในป่า เหมือนสายลมหนึ่งที่เคยพัดผ่าน ทิ้งไว้เพียงร่องรอยบางเบาในใจของผู้คน เรื่องราวของหญิงชราผู้ช่วยชีวิตช้าง จึงกลายเป็นตำนาน ไม่ใช่เพียงเพราะการกระทำของเธอ แต่เพราะเธอเลือกเชื่อในเสียงของป่า ในสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น และในวันที่โลกสั่นไหวอีกครั้ง เสียงกระซิบเหล่านั้น จะกลับมาอีกครั้ง พร้อมคำเตือน พร้อมความหวัง และพร้อมผู้เฝ้ารอที่รู้ดีว่า ทุกการฟื้นฟู คือบททดสอบใหม่ของมนุษย์ทุกคน